ภารกิจในเช้านี้ของอีแม่ มาไสวะติ มาโรงบาลจ้าหมู่เจ้าก็สิว่าไปโรงบาลเฮ็ดหยังน้อวันนี้ก็พาคุณยายมาฉีดยาจ้าก็ฉีดยาเป็นประจำของเพิ่นทุกดงทุกเดือนนั่นแหละจ้าอีแม่ก็ไปจอดรถจอดรถแล้วก็เลยย่างมาเนาะให้ยายไปทาละลายให้ยายไปตอกบกตอกบัตรโอ้ยตอกบุกตอกบัตรว่าซั่น <laughs> ไปยื่นบัตรไว้ท่าอีแม่มาจอดรถแล้วอีแม่ก็ย่างมามาโรงพยาบาลเนาะจ้าสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือหน้ากากอนามัยจ้าต้องใส่เนาะจ้าเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อโรคหลายคักยายยายตอกบัตรเสร็จแล้วตอกบัตรอีกล่ะ <laughs> โอ้ยเป็นหยังมื้อนี้คือเว้าผิดแท้บัตรบ่แม่นว่าสิไปเข้ากงเข้างาน โอ้ยก็ขอโทษขออภัยในความเว้าผิดแหน่เด้อเพราะว่าหยังว่าติบ่ได้พากคลิปมาโดนแล้วโดนใดๆว่าติ สองสามมื้อนี่ล่ะว่าติ <laughs> ขนาด สองสาม มื้อยังพากผิดขนาดนี้นะถ้าบ่ได้พากเป็นเดือนนี่ตายเฮ็ดจั่งใดสิพากเป็นบ่นี่มาฮอดชั้นสองเรียบร้อยก็จะไปยื่นบัตรเนาะจ้ะยื่นบัตรแล้วก็ท่าคิวเนาะเพิ่นก็จะฉีดยาห้องนี้เป็นประจำนั่นแหละปกติก็จะฉีดอยู่ห้องไอ้ฉุกเฉินนั่นล่ะบัดนี้จั่งใดบุคุณยายเรื่องมากหลายบ่จัก <laughs> เพิ่นก็เลยย้ายขึ้นมาชั้นสองเราก็จะนั่งรออีกแป๊บนึงนั่งถ่าให้เพิ่นไอ้เลื่อนชื่อเนาะเพิ่นก็จะเข้าพาไปเขาไปฉีดว่าแต่โรงพยาบาลเนาะอุ้ยคนปงคนป่วยก็หลายหลายเพราะว่าหยังว่าที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะจ๊ะดูแลสุขภาพกันด้วย หลังจากคุณยายฉีดยาแล้วก็เมื่อตัวบัดนี้ย่างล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 งบ่ถาผู้ใดเลยถาข่อยแน่ยาย <laughs> มันไม่สนใจผู้ใดอีหลีเด้หลังจากพาคุณยายฉีดยาแล้วนะจ๊ะอีแม่ก็พากันเดินทางตัวจ้ะเดินทางไปไสว่าติไปศรีสะเกษค่ะ วันนี้จะไปทำธุระอยู่ศรีสะเกษคนหน่อยก็เหือแตกฮ้อนฮ้อนลูกข่อยขนาดเปิดแอร์บางแห้งนึงเด้โอ้ยเอาบ่อยู่นะจ๊ะคนหน่อยนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ลูกผู้ใดเป็นคือลูกข่อยแน่อยู่ห้องแอร์ก็ยังเหือแตกโอ้ยอีแม่ล่ะสิโตนคนหน่อยนี่นั่งรถไปสักพักหนึ่งพระท่านหอศรีสะเกษซ้ำจ้าหลับแล้วหลังจากเฮาทาธุรังธุระแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะก็พากมากินข้าวบัดนี้โอ้ยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงจนว่าบ่ายสามโมงกว่าอีแม่ก็จนกินจนแล้วเลยเด้ออีพ่อกินที่หลังเด้นี่อีแม่หิวคักหลายหลายจนกินก่อนจนบ่ได้ถ่ายคลิปนะจ๊ะอีแม่ก็จะพาชมบรรยากาศในร้านเพิ่นเนาะอันนี้จะไปเป็นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเข้าท่าอยู่ศรีสะเกษผู้ใดเคยมากินแน่พุ่นนะผักเพิ่นก็หลายหลายเด้มีให้เลือกให้ตักแต่ว่าต้องบริการตัวเองแคบมุงแคบหมูขนมขนมก็มีเนาะอันนี้อีแม่ก็กินแล้วเรียบร้อยก็เลยพาชมบรรยากาศเนาะจ้ะอยู่ในร้านเพิ่นนี่แหละนี่เพิ่นร้านเพิ่นก็จะอยู่ข้างทางนี่แหละผู้ใดเคยพามากินแน่ตอนนี้ก็สามโมงกว่าเด้แต่ว่าลูกค้าเพิ่นก็หลายหลายอยู่เด้ยังมีลูกค้าอยู่เนาะโต๊ะเพิ่นก็สิหลายจังซี่ล่ะจ้ะบริการเพิ่นก็บริการดีดีเด้แต่ว่าอีแม่นั่นกินแล้วเรียบร้อยแล้วหิวคักหิวแน่หิวจนตาลายแม่โอ้ยจังใดเนาะลืมกินฮอดข้าวทอกข้าวเที่ยงเฮ็ดทุลงทุลาหลายอันนี้ก็จะเป็นอีพ่อตัวกินเพราะว่าอีพ่อเอาคนหน่อยไว้ท่าแล้วอีแม่ก็เปลี่ยนกันตัวบาดนี้มื้อนี้ก็สิบ่ได้เป็นคลิปทำกับโคงกับข้าวอีหยังดอกจ้ะก็จะเป็นคลิปไอ้แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะมีทุลงทุลาไปไสมาไสเนาะจ้ะอีพ่อก็โซยหมู่เจ้าว่าได้หลายบ่พุ่นอ่ะเว้ยหมวยผักใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ข้าวผักบุ้งเพิ่นก็หลายหลายแต่ว่าอีแม่ไม่กินผักบุ้งของอีพ่อก็เลยส่งสีหลายๆเนาะเพราะว่าอีแม่ตักผักบุ้งให้เพิ่น มูนแซ่บบ่เป็นตาแซ่บคักขนาดเด้อไปผ่านไปผ่านมาก็แวะลองชิมดู